ช่วงนี้เป็นช่วงของเชื้อโอไมครอนที่มาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ แล้วเราพบว่าช่วงหลังเนี่ยเขาสามารถเข้าไปถึงกลุ่ม 60 ปีได้และ 7 กลุ่มโรคได้เร็ว แล้วก็ รายไหนที่ไม่รับวัคซีนเลยครับเนี่ยหรือได้รับวัคซีนไม่ถึง 3 เข็มเนี่ยมีโอกาสการเสียชีวิตสูงมาก ในจังหวัดสมุทรสาครเองเนี่ยผู้ป่วยประมาณ 60 กว่ารายเนี่ยเสียชีวิตทุกรายเป็นกลุ่ม 607 ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอ เรียนพี่น้องชาวสมุทรสาครนำคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ปู่ย่าตายายเนี่ยมาฉีดมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่ 3 นะครับ จะได้อยู่รอดปลอดภัยอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายนิดเดียวว่า 7 กลุ่มโรคหมายถึงอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ 1 โรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวาย โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง และโรคเบาหวานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยว่าใครที่เป็น 60 ปีและ 7 กลุ่มโรค ขอให้รีบไปฉีดเข็ม 3 นะครับ ขอบคุณมากครับ